เดี๋ยวจะให้ดูตำนานลิเวอร์พูล ถ้าไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลไม่ได้นะตัวนี้ นี่หลานชายเอามาจากประเทศอังกฤษ เอามาฝากตั้งนานแล้ว เอามาโชว์ตอนลิเวอร์พูลได้แชมป์พอดีเลย เห็นไหม สวยไหม
สวย
สวยมาก ตำนาน น่าจะให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวนี้ นี่เปิดปึ๊บมาปึ๊บ เห็นไหม วาง นี่ดูรูปภาพนะ รูปภาพดูทีละรูป เห็นไหม เห็นอยู่นะ มีร็อบบี้ ฟาวเลอร์ เจมี่ เรดแนปป์ ตำนาน อันนี้ใครวะ อันนี้น่าจะเป็นใคร แม็กปานามาหรือเปล่า ยังไม่รู้ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้แล้ว บางทีก็จำไม่ได้ ดูแต่ละคนนะ ปากมันปลิวแล้ว ลมแรง สตีเฟน เจอราร์ด ตำนาน ตำนาน เจอราร์ด เจมี่ คาร์ราเกอร์ อันนี้น่าจะจำไม่ได้ ใครจำได้ก็ <laughs> ช่วยบอกนะ อันนี้ตำนาน แล้วก็ โอ้ อันนี้ยิ่งตำนานใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห นี่ตำนานเลยเนี่ย ปีเตอร์ บิสลีย์ เอียน รัช จอห์น บาร์น ชัดอยู่นะ จอห์น บาร์น คนนี้อ่านออกอยู่เมื่อกี้ ไม่ได้เอาแว่นสายตามา จำไม่ได้ ถ้าเห็นปั๊บก็รู้เลยทันทีว่าเป็นใคร เออ เห็นละ อารัน อารัน อารันอะไรไม่รู้ อารันอะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นเควิน คีแกน เควิน คีแกน ตำนานหมดทุกอย่าง เอียน รัช จอห์น บาร์น เก็บก่อน โชว์นิดๆหน่อย มีเยอะ ตำนานเก็บไว้ ตัวนี้ก็จะไม่เหลือแล้ว อันนี้แชมป์แชมเปี้ยนลีก แชมเปี้ยนลีก อันนี้เป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีก เนี่ย ปิดกล่อง กล่องสวยด้วย นี่หลานชายมาจาก เพราะหลานชายไปเรียนอยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซื้อมาฝากเยอะมาก อยู่ในบ้านเอามาโชว์แค่นี้แหละ เดี๋ยวกลัวคนอิจฉา นี่ปิดกล่องเรียบร้อย กล่องเรียบร้อย สวยไหม สวยนะ โอเคนะ สวัสดีครับ